เสร็จไปแล้วหนึ่งจ้าสำหรับ ขันหมากเบงประยุกต์แบบปากชาม แบบบายศรีปากชามอันเล็กๆน่ารักเนาะ อ่าอันนี้คือ ลูกค้าต้องการแบบนี้ยังเหลือยังเหลือตัดเล็ม อ่าตัดเล็มใยใบตองกล้วยแน่นิดหน่อยเนาะมื้อนี้ได้ใบตองสั้นนะพี่น้องใบตองใบเล็ก ใบเล็กเราจะทำเรียวสูงไม่ได้ก็เลย ทำสั้นๆแค่นี้เนาะเพิ่นว่าอยากได้แบบบายศรีปากชาม เนี่ยส่วนที่ยังเล็มยังไม่เรียบร้อยนี่ก็คือเส้นเส้นไหมใยของ ใบตองเนาะค่ะเนาะ อ่าตรงนี้ตรงนี้เพิ่นบ่ใส่ดอกพุดเพิ่นว่า เขาไม่ใส่ดอกพุดถ้าเพิ่นบ่ใส่ดอกพุดเฮาต้อง เฮาต้องพันให้ตรงปลายแหลมเลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าใส่ดอกพุดนี่เราจะต้องเหลือช่องไว้ให้ดอกพุดเสียบดอกพุดลงไปนำเพราะว่าก้านดอกพุดพลาสติกเพิ่นค่อนข้างก้านใหญ่ เพิ่นบอกว่าอยากได้เรียวๆแบบนี้เนาะอ่าไม่ต้องใส่ดอกสีขาวพะนะ เพิ่นสั่งเนาะ อ่าตอนนี้เสร็จเสร็จไปแล้วหนึ่งอันก่อนเดี๋ยวจะเอาไปให้เพิ่นเบิ่งว่าแค่นี้นะพอใจไหมแค่นี้พอใจไหม อ่า ก็จะประดับประดาแค่นี้แล้วเดี๋ยวเหลือจากนั้นนะเพิ่นจะไปแซม ดอกรักใส่นำตรงนี้ เราตามใจลูกค้าเนาะ นี่ก็คือ อันนี้ ถ้าทำบายศรีปากชามนี่มันจะทำตรงนี้เจ็ดชั้นเนาะลูกนี่ อ่านิ้วนี่ นิ้วเขานี่จะแม่แม่ละเจ็ดแม่ละเจ็ดชั้น แต่ว่าถ้าทำเป็นหมากเบงประยุกต์นี่เราจะใช้แม่ละห้าชั้น ธาตุสี่ขันธ์ห้าเนาะจ้ะเนาะ ธาตุสี่ก็คือ ดินน้ำลมไฟเราจะบูชาอยู่ทั้งหมดสี่ทิศ ทิศละ ห้าทิศละห้าชั้น อันนี้อันนี้ตามตามโบราณเพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดบูชาเนาะเพิ่นเว้าสู่ฟังเฮาก็เอาเอามาสืบต่อสืบต่อยายบ่ได้เป็นแต่ที่แรกจ้ะแต่กี้มีแต่เฒ่าแม่ อ่าพอพอเกษียณอายุมาอยู่ว่างๆ บังเอิญเราชอบอยู่แล้วพวกนี้เนาะ ก็เลยฝึกฝึกทำอันนี้ฝึกทำนะคะ แล้วก็มีการ พลิกแพลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็พลิกแพลงตามใบตองจ้ะพี่น้อง ถ้าถ้าใบตองยาวนี่เราจะทำแบบ ขันหมากเบงโบราณก็สวยแต่ว่าถ้าใบตองสั้นนี่มันจะเป็นอุ้มปุ่ม <laughs> มันไม่เรียวมันไม่เรียวเนาะ กะกะเลย จากตอนนี้จะเอาตัวนี้ไปให้เพื่อนเบิ่งว่าพึงพอใจแล้วยังใบตองสั้นเบิ่งเลยจากตรงพันยอดก็ได้ใส่สามอันนี้มันจะเกยกันอยู่แบบนี้ เนาะ ทำให้มันแน่น ขอให้ยอดมันแน่น เช็คเช็คความมั่นคงถาวร ก็คือการยกยอดขึ้นว่าถ้าเฮาเสียบยอดลงไปแล้วย่ำย่ำเทื่อเพิ่นเอาไปบูชาเพิ่นจับยกแบบนี้ มันไม่หลุด บ่หลุดก็คือโอเคนะคะ อันนี้เป็น อ่า หมากเบงประยุกต์หมากเบงประยุกต์ วันพรุ่งนี้มันวันมาฆบูชาเนาะมื้อนี้เฮาก็เลยเตรียมให้เพิ่นไว้บูชา ดอกไม้นี่ อันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนออกเป็นดอกไม้อยู่นะคะ เพราะว่าเป็นดอกไม้ลายตัวนี้เอาเอาเอาสมมุติมาไว้เฉยๆ พอตอนทำจริงจะเป็นอีกสีหนึ่งจ้ะ นะอันนี้จะเอาเป็นเป็น แซมเปิล ไปให้เพิ่นก่อนเป็นตัวอย่างก่อน นะ ก็ใบตองสั้นเฮ็ดนำใบตองเนาะหน้าแล้งใบตองอึดจักหน่อยจ้ะก็ได้ส่ำนี้ อ่าโอเคนะคะ ติชมได้ค่ะ ติชมได้ ยายแหม่มบ่แม่นคนชำนาญทางนี้ เป็นคนเป็นคนรักเป็นคนชอบเฉยๆ อ่าถ้าคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะคะ แชร์ให้ เพื่อนๆได้ชมด้วยก็ได้ โอเคจ้าสวัสดีจ้า